สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์หกสิบพรรษาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
นางสาวณัฐกาญจน์ นาคตั้น
โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพพยาบาลว่า
นางสาวพิมรดาเสนาะกลาง นางสาวมาริสาบัวศรี
บัณฑิตพยาบาลจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถที่ได้สร้างสมอบรมมา
นางสาวกมลเนตร นางสาวกรวรรณนกฮอก
ส่ง ส่งเสริมให้ประชาชนได้ดำรงชีวิตอย่างสุขภาพดีช่วยเหลือประชาชนในการป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพดูแลผู้ที่เจ็บป่วยตลอดจนฟื้นฟูสุขภาพผู้ที่เจ็บป่วยด้วยเหตุต่างๆให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมโดยเร็วที่สุด
นางสาวกรณกรศรีสำ นางสาวธนิสรแสงคำนางสาว นางสาวณัฐยาเหมือนอ้อ
การปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวนั้น
นางสาวณัฐริกาประเสริฐสัง
ต้องให้สมกับเกียรติภูมิแห่งวิชาชีพโดยปฏิบัติบนพื้นฐานจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพพยาบาลเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดคือการมีชีวิตที่ดีของผู้ป่วยและประชาชนพร้อมกันนั้นก็ต้องมีหลักปฏิบัติสำคัญในการดำเนินชีวิตคือความซื่อสัตย์สุจริตความรับผิดชอบต่อหน้าที่ความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดจนดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคาร หกสิบ พรรษาราชสุดาสมภพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเขตดุสิต ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจนสมบูรณ์ครบถ้วนตามหลักสูตรและได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะทั่วกันแล้วเชื่อว่าแต่ละคนคงพร้อมที่จะนำความรู้ที่มีอยู่ไปใช้ประกอบกิจการงานให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม แต่การจะทำงานให้สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพนั้นนอกจากจะต้องมีความรู้ในวิชาการแล้วยังต้องมีวิธีการปฏิบัติที่ดีด้วย กล่าวคือจะต้องศึกษาลักษณะขอบเขตและเป้าหมายของงานตลอดจนปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ทราบชัดเมื่อเข้าใจกระจ่างแล้วก็เลือกสรรวิชาการและกำหนดวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมถูกต้องตรงกับงานสอดคล้องกับสถานการณ์และปัจจัยแวดล้อมจนงานที่ทำสำเร็จผลตามเป้าหมาย ข้อสำคัญจะต้องปฏิบัติงานในกรอบของศีลธรรมและจริยธรรมอย่างมั่นคงเพื่อให้งานบรรลุผลเป็นความดีความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนจึงขอให้บัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติเพื่อประโยชน์ในการประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลที่ดีงามทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดโครงการ Princess Collection สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังอาคารจักรพงษ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเปิดโครงการ Princess Collection สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแบรนด์สิริวัณณวรีร่วมกับวาโก้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สองปีนี้ตรงกับเดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ป้องกันโรคมะเร็งโดยมีพระปณิธานในการส่งเสริมให้ผู้หญิงไทยสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงทั้งในด้านอาชีพครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุขภาพทรงตระหนักว่าโรคมะเร็งเต้านมเป็นภัยร้ายอันดับหนึ่งสำหรับผู้หญิงจึงมีพระดำริที่จะพระราชทานความช่วยเหลือและทรงร่วมรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันการดูแลตัวเองเพื่อให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านม จากนั้นพระราชทานสัมภาษณ์พิเศษ
บอกผู้หญิงทุกคนก่อนว่า เอ่อการ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เอ่อมะเร็งเต้านม เนี่ยไม่ได้หมายความว่าตอนเราต้องอายุมากหลักสี่หลักห้าอะไรไปแล้วเนี่ยเราถึงค่อยไปตรวจ บางทีเนี่ย การที่เราดูแลสุขภาพของตัวเองทุกๆวันแล้วเราได้ สังเกตว่าเราได้เจออะไร เราได้เจออะไรหรือเรา เรามีปัญหาหรือผิดปกติอะไรเนี่ยมันดีมากที่กลับไปแล้วเราได้ตรวจแล้วเราได้สุขภาพเราตรวจแล้วเราเช็คละเอียดแล้วถ้าเราเจออะไรอย่าง early อย่างเงี้ย เราก็มีการแก้ไขทัน ก็ถือว่าเป็นการ check up ระบบสุขภาพสตรีแล้วก็เป็นการ เอ่อเป็นการรักษาที่ท่วงทันทันทันแน่นอนนะคะเพราะว่าแพทย์เราก็เก่งมาก เอ่อ สิ่งสำคัญก็คือกำลังใจ
ค่ะ
กำลังใจจากคนรอบข้างนะคะกำลังใจจากครอบครัวกำลังใจจากเพื่อนๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจที่เราต้อง เอ่อสร้างจากตัวเราเอง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการ Princess Collection เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อระดมทุนสนับสนุนการทำงานทั้งในเชิงรุกและเชิงรับขององค์กรที่ดูแลและช่วยเหลือเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมโดยเฉพาะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงออกแบบคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณวรีสิริวัณณวรี X Wago ประกอบด้วยชุดชั้นในแฟชั่น ชุด loungewear ในรูปแบบ Limited Edition รวมถึงสินค้าที่ระลึกของโครงการวางจำหน่าย เพื่อนำรายได้มอบแก่องค์กรพันธมิตรสามองค์กรได้แก่ ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มูลนิธิกาญจนบารมี และสถาบันมะเร็งแห่งชาติ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านม
ท่านใหม่นะคะเอ่อ Princess Collection นะคะเอ่อ Silvery X Wago นะคะวางจำหน่ายหลายๆที่แล้วนะคะก็จะมีแต่ชุดชั้นใน เอ่อชุดนอนชุดเอ่ออยู่บ้านสบายๆนะคะหลายๆอย่างนะคะก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะรายได้ส่วนหนึ่งก็กับมอบให้กับการกุศลนะคะ
โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการขององค์กรพันธมิตรสามองค์กร โดยระดมทุนเพื่อสนับสนุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม จะช่วยให้สตรีไทยมีโอกาสเข้าถึงการตรวจวินิจฉัย และการรักษาที่ก้าวหน้า การสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ ด้วยเครื่องเมมโมแกรมในกลุ่มสตรีเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศ ของมูลนิธิกาญจนบารมี จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงที และการสนับสนุนการดำเนินงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ในการรักษาผู้ป่วยตั้งแต่แรกรับได้รับการวินิจฉัย จนเสร็จสิ้นการรักษาจะช่วยลดโอกาสการเสียชีวิต ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมจิตอาสาตกแต่งหมวกสวยงาม หมวกสวยใจสวย Hat from Heart เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง นิทรรศการจัดแสดงผลงานคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago Limited Edition ประจำปี สองพัน ยี่สิบสี่ ที่ทรงถ่ายภาพแคมเปญโฆษณาและทรงออกแบบคอลเลกชันด้วยพระองค์เอง โดยทีมงานปีนี้ทรงเน้นโทนสีขาวและสีดำ และลูกเล่นแบบ ombre ไล่เฉดสี ประดับลูกไม้พรีเมียม โดดเด่นด้วยลวดลายกราฟิกจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ รวมทั้งทรงออกแบบสัญลักษณ์รูปหัวใจ Heart of Love ถ่ายทอดความห่วงใยที่ทรงมีต่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ก่อนเสด็จกลับทรงสาธิตการทำสูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็นส่วนพระองค์ มีส่วนผสมของแอปเปิลเขียว แครอท บีทรูท เซเลอรี่ ทับทิม ขมิ้นสด เม็ดยี่หร่าบด และรากขิงแก่ มีสรรพคุณเสริมประสิทธิภาพระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย กระตุ้นการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืดไม่สบายท้อง และขับสารพิษ เหมาะแก่การบำรุงร่างกายของสตรี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ประทานถุงยังชีพพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังศาลาอาคารอเนกประสงค์หน้าวัดอุโมงค์ตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนประทานถุงยังชีพพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนประสบกับสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งเนื่องจากอิทธิพลของพายุซูลิกส่งผลให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องมีราษฎรได้รับผลกระทบรวม แปด อำเภอ สี่สิบ ตำบล สองร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน แปด ชุมชน หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน บ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์ตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายราษฎรขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภคส่งผลต่อการดำรงชีวิตประจำวันเบื้องต้นหน่วยงานในจังหวัดลำพูนทุกภาคส่วนบูรณาการการดำเนินการช่วยเหลือราษฎรแล้วในส่วนของอำเภอเมืองลำพูนมีราษฎรได้รับผลกระทบรวม สิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่บ้าน แปด ชุมชน สามพันเก้าร้อยสี่สิบหก ครัวเรือนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการทำความสะอาดบ้านเรือนราษฎรและให้ความช่วยเหลือบางส่วนแล้ว สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเททองหล่อพระพุทธอังคีรสทองคำและเงินเฉลิมพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จออกไพทีหน้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเททองหล่อพระพุทธอังคีรสทองคำและเงินเฉลิมพระขวัญจำลองจากพระพุทธอังคีรสพระประธานประจำพระอุโบสถมีขนาดหน้าตักสามนิ้วโดยขอพระราชทานถวายพระพุทธรูปทองคำหนึ่งองค์และเงินหนึ่งองค์เฉลิมพระขวัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเฉลิมพระบารมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระพุทธอังคีรสพระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิทรงผ้ามีกลีบหน้าตักกว้างสองศอกคืบพระชวีวันเป็นทองคำทั้งองค์ประดิษฐานอยู่บนชุกชีหินอ่อนทั้งนี้อังคีรสเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าพระนามหนึ่งแปลว่ามีพระรัศมีซ่านออกจากพระวรกาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ดาบตำรวจสุริยะรามสวัสดิ์และสิบตำรวจเอกอภิวัฒน์ทองเกื้อเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร้อยเวรยี่สิบ สถานีตำรวจภูธรท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบ เหตุเกิดบริเวณถนนสายชนบทวังพญาท่าธงบ้านตาราแนหมู่ที่สามตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดระยอง
ของมนุษย์
พลอากาศเอกสมคิดสุขบางพร้อมคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณเรือนจำกลางระยองมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนได้รับพระราชทานครุภัณฑ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์ฝึกอบรมผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโครงการอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ.
ด้านสถานพยาบาลของเรือนจำขึ้นทะเบียนเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หน่วยบริการสาธารณสุขระดับปฐมภูมิ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโรงพยาบาลบ้านค่ายเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ด้านสุขภาพจิต พบผู้ต้องขังมีปัญหาสุขภาพจิต หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน สาเหตุหลักมาจากการใช้สารเสพติด มีการประเมินและคัดกรองเพื่อบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังติดยาเสพติดและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม พัฒนาพฤตินิสัยด้วยอาชีวบำบัดและศาสนบำบัด มีแพทย์จากโรงพยาบาลบ้านค่ายเข้าไปตรวจรักษาโรคทั่วไปเดือนละสี่ครั้ง และด้านทันตกรรมเดือนละแปดครั้ง จิตแพทย์จากโรงพยาบาลระยอง ตรวจสุขภาพด้านจิตเวชผ่านระบบเทเลไซไคอัติทุกหนึ่งเดือน และแพทย์อาสาสมัครด้านศัลยแพทย์เข้าไปผ่าตัดเล็กเดือนละสี่ครั้งทั้งยังส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐาน ตามกลุ่มวัยเช่น กลุ่มผู้ต้องขังแม่และเด็ก มีผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์หกคน และผู้และเด็กติดผู้ต้องขังสามคน ช่วงบ่ายคณะไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลบ้านค่าย ซึ่งมีขนาด สามสิบ เตียง เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางระยอง ในการรับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อมีห้องพันธนาคารรักขาสำหรับรักษาผู้ป่วยต้องขัง ปัจจุบันมีผู้ต้องขังเข้ารับการรักษาสองคน ป่วยด้วยโรคเนื้อเยื่ออักเสบ และโรคหัวใจและปอดอักเสบ จากนั้นคณะไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลระยอง ซึ่งมีขนาด หกร้อย เตียง เป็นโรงพยาบาลสนับสนุนของเรือนจำกลางระยอง ในการรับผู้ต้องขังไปรักษาต่อ คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่วันนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมีคณะบุคคลและประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี อาทิ มูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ ชมรมกำลังพลสำรองพิทักษ์มาตุภูมิ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ สำหรับแจกันดอกไม้ที่หน่วยงานต่างๆนำมาถวาย โปรดให้ข้าราชบริพารในพระองค์ เชิญไปมอบให้แก่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ จนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญถึงวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะอีกสักครู่พบกับคุณเจษฎาและคุณวันวิสาดิฉันวันชนกสังคเวชสวัสดีค่ะ